สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ เข้าช่วงปลายเดือน มีนาหกเจ็ด อ้าว ต้นนี้บ่ลงถ้วยซ้ำพี่น้อง ถ้วยงัด บ่ได้จักหน่อยเลย เท่าไรเลย อ่า นี่ครับ น่าสิเป็นงวดสุดท้ายที่สิได้กรีดสวนเถ้าแก่แล้วนะครับ เถ้าแก่ไล่ออกแล้วนะครับ บ่แม่นนะครับ เว้าหยอก ก็ผมบ่ไหวนะครับ บ่ได้มีปัญหากับเถ้าแก่หรือว่าบ่ได้ อ่า มีปัญหาหยังนะครับ เถ้าแก่ก็ดีครับ ป้าเพิ่นนะครับ มาหยอดน้ำกรดสวนทางข้างนะครับ ที่เคยไปถ่ายโดนโดนพู้นนะครับ ก็บ่ได้มีปัญหากับเถ้าแก่เนาะ เถ้าแก่ก็ใจดี บ่ได้มาวุ่นวายหยังครับ ให้เงินพิเศษนำเนาะ ไปขายยางก็ให้ทิปพิเศษตลอดเลย แต่ว่าผมกรีดบ่ไหวนะครับ เพราะว่า อ่า แต่กี้ก็ไหวเนาะ แต่กี้คือไหว เดี๋ยวนี้คือบ่ไหว แต่กี้มีพี่สาวนะครับ เอื้อย ช่วยหยอดน้ำกรดสวนพ่อนะครับ สวนพันห้าร้อยต้น หลักๆเพิ่นก็สิหยอดเบิดเลยนะครับ คนเดียว ก็สิมีผมไปช่วยแหน่เป็นลางมื้อนะครับ ถ้า ถ้าอั่นเพิ่นหยอดงานแล้วผมก็สิไป ผมตื่นเช้ามาสวยสวยนะครับ สิบโมงสิบเอ็ดโมง เทื่อยางออกหลายผมก็ได้ไปช่วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นไปเฮ็ดงานทางอื่นทางไกลแล้วนะครับ ผมก็ต้องหยอดเองนะครับ หรือบ่ก็ให้เมียหยอด แต่กี้เมียก็เบิ่งลูกน้อยเนาะ แล้วก็ให้เอื้อยหยอด แล้วก็ลางเทื่อแม่เพิ่นว่างเพิ่นบ่มีธุระเพิ่นก็ไปหยอดช่วยนะครับ ส่วนสวนเถ้าแก่ผมก็หยอดนะครับ บัดนี้ เอื้อยบ่อยู่แล้ว ขนาดเพิ่นบ่อยู่นี่จักสิไหวหรือบ่ไหวขนาด มีแต่สวนเจ้าของสวนพ่อเพิ่น ก็ต้องพักไปก่อนนะครับ สวนนี้ก็สิขอเพิ่นเซาพักไปก่อน ก็บ่ได้ปิดกั้นให้ห้ามว่าผู้ใดมากรีดต่อนะครับ เป็นสิทธิ์ของเพิ่น เพิ่นจั่งสิได้มีเวลาหาคนมากรีดต่อน่ะ เดี๋ยวผมสิบอกเพิ่นก่อนเนิ่นเนิ่นอยู่แล้วครับ อั่น โครงการหยุดพักสวนทางนั้นคือสิบ่ได้ไปต่อนะครับ หยุดพักว่าสิเอาไว้เปิดหน้าฝน บ่ได้เปิดซ้ำ ก็เฮ็ดส่ำที่เจ้าของไหวนะครับ ไหวส่ำใดก็เอาส่ำนั้น ก็คิดฮอดอยู่ครับ คนกรีดยางหรือรับจ้างนี่สิรู้ดีครับ คันจากสวนยางไปโดยที่บ่ได้มีปัญหานี่มันสิมีความผูกพันกับป่ายางนี่ครับ เพราะว่าคุมื้อคุมื้อเนาะก็มาอยู่สวนยางตลอด ถึงสิบ่แม่นสวนเจ้าของก็อย่าเนาะ อีกอย่างสวนนี่มันก็ใกล้บ้านนำครับ แล้วก็บ่ชันปานใด ก็ยางก็บ่ได้เป็นยางแก่ ยางเปิดหน้าแรกนะครับ ก็มีโอกาสก็สิมาขอเพิ่นกรีดคือเก่าหั้นล่ะ คันเพิ่นบ่มีคนใหม่มากรีดเนาะ งวดนี้ก็สิเหิงเหิงแหน่พี่น้อง เพราะว่ายางมันก็บ่ค่อยออกนำครับ ก็สิสิบมีดขึ้นพู้นล่ะครับ คือจั่งในนี้ก็สี่มีดนะครับ มันได้ส่ำนี้ มีดที่ห้ากำลังสิย่อยเนาะ สมาชิกลดลงครับ บัดนี้ก็คือสิได้ถ่ายคลิปสวนพ่อเพิ่นแหล้วครับ บรรยากาศก็สิเปลี่ยนแปลงไปแหน่ เดี๋ยวสิพามาแวอยู่นะครับ พามาถ่ายเทื่อ มีคนใหม่มากรีดเนาะ พามาถ่ายเบิ่งหน้ายางเขาเจ้านำครับ ว่า ของผมนี่สิเทียบเขาได้บ่นะ เพราะว่าแถวนี้มีแต่คนมีฝีมือครับ อาจสิมาเล่นนำ อ่า อาจสิเป็นคนในบ้านนี่ครับ เพราะว่ามีอ้ายคนหนึ่งเลาก็ไปกรีดไกล เลาอาจสิ อยากมากรีดสวนนี้ก็ได้นะครับ สวนนี้มันใกล้บ้านครับ บ่ทันได้ ใบแก่ซ้ำเนาะ ได้ออกซ้ำครับ ยางบ่ทันได้ฮอด ช่วงออกดีอีกเทื่อหนึ่งซ้ำเนาะ อันเวลาผมสิไป รับจ้างสวนอื่นผมก็สิเอาคลิป กรีดนี่แหละให้เขาเจ้าเบิ่ง เพราะว่า เอ้อ หน้ายางบักหมอนี่เป็นไคแหน่ประมาณนี้ ถึงสิกรีดบ่งามแต่ก็ อ่า บ่บาดปานใดเนาะ บาดน้อยนะครับ ต้น ต้นสุดท้ายแล้วครับ กรีดบ่แล้วนะครับมื้อนี้ เพราะว่ามันตื่นสายครับ เหลือประมาณสี่แถว มีดก็บ่อยากเข้าปานใดแล้ว เพราะว่า คืนสุดท้ายแล้ว คืนต่อไปก็สิเปลี่ยนใบแล้ว คือเก่าครับพี่น้อง ผู้ใดสั่งมีด ผู้ใดอยากได้มีดก็คอมเมนต์ สั่งมาได้ครับ มีดนกเงือกกรีดดี บ่ต้องมาเสียเวลา ฝนมีดว่ามันสิเข้าบ่เข้านะครับ มื้อนี้สิ ฝนเข้าบ่นะครับ มื้อนี้สิ เกิดอุบัติเหตุกลางดึก ใบมีดบินเลื่อยหักบ่นะครับ เราเปลี่ยนกลางสวนยางได้เลยนะครับ ก็ใส่ เปิดฝาทั้งก้นมันนี่ แล้วก็เอา ใบมีดใส่ไว้ในด้ามนะครับ เหลือสี่แถวพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ยาวไปพูนครับ ตอนนี้มันเจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าแล้วครับ แดดส่องครับ มันสิกรีดให้แล้วสิแล้วประมาณ เจ็ดโมงเกือบแปดโมงครับ แต่ว่าเอาไว้มื้ออื่นซะ เนี่ยแถวนี้ กรีดแล้วครับ แถวข้างทาง อุ้ย ดวงตะเวนสูงแล้วครับ